สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรถเมล์ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบกระดูก ข้อต่อหรือระบบโครงร่างนะคะ ร่างกายของคนทุกคนนะคะ มีโครงกระดูกเป็นตัวกำหนดรูปร่างนะคะ โครงกระดูกจะถูกยึดด้วยกล้ามเนื้อและเอ็นนะคะ เอ็นจะทำหน้าที่ยึดระหว่างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ และเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูก กระดูกเป็นตัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เป็นตัวประคับประคองร่างกาย และเป็นตัวกำหนดโครงร่างของร่างกายนะคะ เรามาดูความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อค่ะ จะช่วยยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูก เป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียมสำหรับทำให้เลือดกล้ามเนื้อและไตแข็งแรง และช่วยให้ประสาทส่วนกลางทำงานได้ปกติ ประสาทส่วนกลางก็คือสมองและไขสันหลังนะคะ กระดูกซี่โครงจะช่วยปกป้องหัวใจปอดจากแรงกระแทก ส่วนกระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกายและช่วยในการทรงตัวนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกระดูกและข้อต่อทำงานได้ตามปกติ การดูแลรักษากระดูกและข้อต่อมีดังนี้ค่ะ 1. ไม่ถือของที่หนักเกินไปด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานาน 2. ยกของให้ถูกวิธีและไม่ควรก้มยกของ เพราะจะทำให้เกิดอันตราย 3. รับประทานอาหารที่บำรุงกระดูกให้แข็งแรงประเภทแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 5. ระมัดระวังการปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูง 6. ไม่เอี้ยวตัวหรือบิดงอตัวแรงเกินไปนะคะ ส่วนการตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูกและข้อต่อนะคะ การเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อ แสดงถึงการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง และนำผลที่ได้ไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานตามอายุและเพศนะคะ ตัวช่วยในร่างกายแข็งแรงเป็นตัวประคับประคองร่างกาย เป็นตัวกำหนดโครงร่างของร่างกายนะคะ จากการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบกระดูกและข้อต่อแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในกิจกรรมที่ 2 หน้า 31 ถึงหน้า 34 นะคะ หากนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ห้องได้ด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ